สบายดีพี่น้อง สะบายดีพี่น้องทุกคนเนาะ ตอนนี้สะบามาฮอดบ้านนาต้ายแล้วเนาะ พากันเดินทางมาจากนครไกสอน หรือว่ามาจากสะหวันนะเขต มายามพ่อแม่อ้ายเอื้อยน้องอยู่ที่บ้านนาต้ายเนาะ เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้อง ตู้เย็นใช้ได้บ่ นี่
ไปล้าง ไปล้างลูกค้าน่ะ เออ ข้าวปุ้นมาลงนะ
ได้ซี้นหมูเฮานี่ เจ้าเนาะ สะบากะสิซื้อซี้นหมู 1 โล แล้วกะซี้นงัว 2 กิโล ซี้นหมูกะโลหนึ่ง 80,000 ซี้นงัวกะโลหนึ่ง 130,000 เนาะทุกคน ค่าครองชีพปัจจุบันนี้อีหยังกะแพงแพงเนาะ ตอนนี้เนาะ สะบามาฮอดบ้านกะจน 12 โมงแล้วเนาะทุกคน 12 โมงแล้ว แล้วก็พากันซอยซี้น แต่งอยู่ครัวกินเนาะ พากันเฮ็ดกิน เพราะว่ามาซื้อซี้นมาเฮ็ดสู่อันพ่อแม่กินโดยเฉพาะเลยเนาะ สู่ญาติพี่น้อง หมายความว่ามากินข้าวเที่ยงนำเพิ่น แต่ก็บ่เที่ยงแล้วเนาะ สิเป็นข้าวงายแล้วนี่
เอาน้ำมา
ไปจูงมาหั่น แว่น จูงรถมานี่ มาจีกน้ำใส่นี่
เอ็นมันน่ะ
เพิ่นเลิกขับรถนะ เก่งเนาะ
ลอง ลอง
ลอง ยังว่าลอง
เอารถน่ะมาลองมาบ้าน ลองขี่รถมาบ้าน
รถใหญ่มาก็ฮอด ใหญ่แล้วขับมา มีนั่นครึ่งมัน เดี๋ยวว่าทีนั้นก็ขับมายนต์พู้นแล้ว ยังได้ยนต์
เก่งเนาะ
รถตัวเองพัด
บ่หรือรถ
จอย รถของมัน
มาฮอดทีบแหละ เก่งแล้ว
โอ้ย เพิ่นไปสิเลยสิยาแล้ว
หากะขับได้รถคันนี้
ยังไม่ฮอดแต่เวียงจันทน์กับแต่
มาจะว่าเปิดตะเลี้ยว เที่ยวแต่เปิดอันนั้นอยู่
ตรงกันข้ามกับรถน้อยเด้
เที่ยวแต่เปิดอีหยังก็
มันคนละเบื้อง
เออ
รถนิสสันน่ะแนวนึงเด้
อันนั้นมันมาเบื้องซ้ายเปิดตะเลี้ยว แต่อันนี้มันเบื้องขวาเปิดตะเลี้ยว มันก็รถจะลองไปเบื้องซ้ายเลย โอ้ย
ไปซอยเลย เดี๋ยวจะต้มมาซะ
เพิ่นยังว่าจะต้ม
เดี๋ยวต้มใส่น้ำ
ใหญ่นะ
อ๋อ ของเขาก็มีได้เม็ดน้อยเอามาอยู่
นี่ใช่แล้ว
อันนี้คือสิ่งที่เห็นมันแซ่บเนาะ ของอร่อย กินกับ
เฮ็ดเราเริ่มจับ
เพิ่นสิ
เพิ่นสิล้วนเนาะ
เออ เบิ่ง เบิ่ง ล้วนกับจุ่มลงหั่นเลย ข้าวคั่วจะใส่แล้ว
เบิ่ง เบิ่ง
อันนี้สิจุ อันนี้สิลวก ทั้งจุทั้งลวกว่ะ
เอาต้มเหลือเอา
มา โป้งใส่เอ้ย โป้งแล้ว พอได้จองมา
บ่ฮอด ไอ้ขี้ผงมามองน่ะ
ตำรา
โละแล้ว
นะ ได้แล้วนะ มีขี้เกียจนำเด้อ เพราะว่าอันใส่กระตาต้องปลาแดก อ้าว เอาน้ำใส่ด้วย
ได้บอกว่าเอาถึงโลนะ
ฮะ
ถึงโล
เบอร์โทร ไม่ได้เบอร์โทร นี่จะเมสเซนเจอร์แล้ว เสียบเลย
ไอ้ช่างผมก็สนใจ เบอร์เก่ากูชอบไม่มันไม่ได้เบอร์มันดิ ก็ตัดเบอร์เก่า
มันก็ว่าที่ได้ว่าอย่ามา แล้วก็ว่าเนี่ย ลูกไทย ไม่ บ่ได้มาซะ จะไปใส่เกลือว่ะ
ใส่หน่อยหนึ่ง
เครื่องในน้อยเนาะ จะเอาไปให้พวกลายพวกใบมะนาวนะ เราซอยเนี่ย
เพิ่นย่างไปบอกใส่เรือสปีดกินแกงหน่อไม้
กินแกงหน่อไม้
ว่าจะกินแกงหน่อไม้ อย่ามันเค็ม
เอาแจ่วนี่ต้องใส่ปลาแดกมันมานะ
เสิร์ฟนั่นแหละ
นะ ปลาแดกคือบ่ได้
ไปดิบเลย
น้ำเพื่อจะนี่นะ
เออ เจ๊น้อยเอาปลาแดกลงหั่นใส่
นี่
เออ เอาลงหั่นเลยนะ
ต้มเพื่อจะละหม้อนะ
ต้มเพนี่แหละ เบิ่งสิเอาปลาแดกซื่อ
เออ เอาเสิร์ฟเลย
เผ็ดอยู่ว่าจะว่า
มีเผ็ดแล้วอย่าลูกเผ็ด
แบ่งก่อน แบ่งก่อน ตื้มกัน
คักแต่บีบีนะ แล้วเสือแจ่วนะ แล้วเสือแจ่วแล้วนะ
แจ่วบ่
แจ่วป่นนี่ว่า เอาแจ่วเสือสกอยพริกนะ แจ่วนะ
เหมือนกันแหละ ได้เอ็นมาได้เจอ
พออีแป้ง มันเอาเสืออีแป้งมาให้ต้ม ให้พ่อใหญ่กิน ส่วนเรากินครึ่งหนึ่ง เอาไปไม่ให้ลูกเรา
เอาบัดเขาไม่กินนะ
เขาไม่กินแต่เฮือนเขานะ เขาซื้อกินผักเลยเด้
เออ
แต่ไม่กินบางยายเลยว่ากินแล้ว
อ้าว ซอยเลยแม่ กูจะมีได้กูเผาน่ะ
เออ จริงๆ นะ มันแก่ปะ
มันแห้งแล้วเนาะ มันเลย
เออ มันแห้งแล้วหลายมื้อ มีคนน้อย
โคกับโคตัวนั้น โคตัดเอาตัวสิโคนะ โค ไอ้น้อยผู้เดียวกิน ผู้เดียวก็ได้ ผู้ไม่กินดิบ
คนมีแหล่เด้ โคละแต่เดียว
แต่เผ็ด บ่เผ็ดเพิ่นน่ะนี่อันนั้น
มันมีห้าง
เอาป่าได้บ้าง
เอาเริ่มเอาอันนั้นนะ เอ็นซิงนะ เออ
ถ้วยมาแบ่งครับ
เฮ็ดยาวๆ ไปเนาะ
เอา
ยาวนะ
ยันเจ้าอยากจุ
ที่เชือกต้นยาวๆ ไปเช้า
อันนั้นแจ่ว
คือบ่ได้มีอันนั้น
ไข่กระแบง นี่แบ่งไปในนี้ก็ได้ที่จ่ายไปในนี้
นั่นแจ่วกระแบง
ของ
อากาศเลยนะป้าเนี่ยซัก
นั่งที่
มีบ่
มี มี
โต๊ะเดี๋ยวทางหลังนี่
กับเอ้ย ผมเลยบอก อ้าว นี่สังคม
แล้วคมคืออ้าวนี่ของโตเชื่อไหม
ทางนี้เป็นห่างค่ะ แม่โลมเพิ่นยังบ่มา
มันทนเลยว่า ยายไปนั่น
ยาย ยาย
ยายไปนั่น
ยายไปนั่นนี่นะ ไปในแนวนั่งเป็นหน้าเสร็จไปในนี้ได้ปะ
เออ ยายทางซ้าย ทางยาวซ้าย
นี่ชื่อโตนี่ซะ
เออ เออ แบบนั้นแหละ ผักใส่ตู้ เอ้า เสิร์ฟข้างล่างก็ได้ครับ หยิบมาเอา
นี่เกลือ นี่นะ นี่ตัวลาบมีโน่นี่นะ ลาบจาง จาง ชิมเบิ่ง เดี๋ยวเขาเชิญดี มีความจำอะไร
บ่ ย่านมันอัน
ลงมาบี เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกมาเอาวะ นี่น้ำแจ่ว
เอาไว้ เอาไว้มันตากแดด
ไปเสิร์ฟปลา ผัก
ผักหอม
นั่นละมาแล้ว
อันนี้ข้าวปุ้นเด้อ
เขาก็สิ
เขากับมันเยอะบ่
เลยเยอะ
ก็เลยตาม
มีดนั่นเลย
เอาเลยดิ
เอานี่ ช่วยนะ
ข้าวปุ้นกินแม่เนี่ย แต่เสื้ออีเค้กก็ปรากฏเรากินโทรศัพท์บ่
ยังนะ
เค้กนั่งอยู่ โอ๊ย กินข้าวปุ้นกินข้าวมานะ
รออิ่มนะ
ไปนั่งอยู่แต่ว่า
มาแบบสามบอนกินได้ว่านะ เป็นข้าวปุ้นให้เค้กกิน
มันมีกินข้าวป่ะท่าน
เอาถ้วย เอาถ้วยกินไหน
เอานี่ถามก่อน ที่เรากินข้าวปุ้นบ่กด
เอาดีๆ กินข้าวปุ้น
ของคุณเราจะได้
เดี๋ยวนี่ก็ตาย
นี่จานเจ้า นี่มาจาน ไม่ เออ
เอ๊ะ ไม่ได้หั่นก็ได้เด้อ
ไม่ก็ไล่แล้วฮะ เอามาเลย ว้าว เอาเลย
เออ ขอฮ้อนกันตาย ลูกเป็นโปงก้อน
โอ้โห จับไม้
อ้าว เพิ่มแม่ต้มต้มว่าน้ำเพิ่ม
แหวนตักแม่อันนี้นะ นี่ นี่ตักใส่ถ้วย
เอาไป ไป
ส่วน
ลุงเสิร์ฟเกลือก่อน
หลัง
แล้วก็สีดเองละ
มันไม่แล้วเนี่ย
เค้กมึงสิกินไปเอาถ้วยมาหน่อยไหม ข้าวปุ้นนั่น
สีดแล้วละยังไม่ได้ยังเสิร์ฟมันจางนิดนึง
อีเค้กมันสิกินข้าวปุ้น
เสิร์ฟแล้วอ่ะ เขาเนี่ยเห็นมา มาแม่
นี่ได้ถ้วย แบ่งอีแก้ว
อ่ะ ส้มผักนี่
ได้สามถ้วยแก้วนะ
นะ มาแบ่งนี่แบ่ง
นี่ของปลอมของโหนลูก
ได้อยู่
สองถ้วยนี่บ่ ล้างนะ น้ำต้มก่อน
เสิร์ฟก่อน ผมซอย
ถ้วยกัน พวกนี้ทุกอย่างนะ ได้สามถ้วย บางทีถ้วยหนึ่ง
ทุกอย่าง นี่เด้นี่
เอาไปสิ
แบ่งน้ำแก้วน่ะขอแล้วว่าแบ่งไว้นะ
500
จานข้าวข้างนี้ เป็นข้างนี้
นั่นๆ เด้อ ล้างอีสานนะ
จานก็เอาไปเพื่อเลย เอาเด้อ จาน
กินเสื้อถ้วยให้มันจังมีเฮ
ก็เลย
ขอเยอะก็เอา โห แบ่งไหม
ไปนี่น้ำมา
กินเจ้ากระโทนะลูก
เจ้ากระโทมาพร้อมเจ้าพร้อมเด้อ
โอ้ แต่พี่โจกระโทเอามาพี่ปะ
เออ โจมา
นั่งนี่ได้เลย
มีชื่อบอก
กินเลย มีป้อนมัน
เอ็นซิง ซัวเอ็นซิงกับตัวเยอะเยอะเลยแท้
มาเด้อผู้ใดเด้อ
แต่เป็นตัวโอนก็บุญ
อ่ะมันไม่เห็นนะ
ลาบซีนเด้อลาบข้าวพร้อมผู้
ครบหมด
อาหารบ้านนาเอาซัวอันนี้นะคือบ่แบ่งซะเฮ้ยซัวอิหยังก็อันนี้นะถ้วยลงหมดแล้ว
นี่ร้านซอย
ลาบเท่านี่นะ
นี่แหละมาแต่งไม่เชื่อสลายนี่นะเห็น
สมาน้ำลอยเห็นแล้วลาบเท่าพอเปล่าพอเท่า
เด้นี่ซอยหมดบ่
เอาลงใหม่นะ
เดี๋ยวลงเลย
พักนะกาหลายอำเภอนะมึงเนี่ยเนาะโอ้
ผู้แก่นี่ก็
จะกระซ้ำเลย
ไม่ใหญ่แต่กินจ้อแล้วนะจ้อแล้ว
เอากับตัวดาดกันนี่
ตัวเดียวได้อีวานเห็น
บ่แบ่งนาง
เด็กของเป็นแถวสั่งนะเพิ่นจะกินตัวนี้เพิ่นจะกินจุ่มกินจิ้มเพิ่นกินดาดเพิ่นเอาให้แล้วนั่งใช่จ้ะ
เขาจะเอากลาง
นั่งนี่แล้วเฮ้ย
จ้าคือหลายเอาออกซะมันกีดนะเจ้าอันนั้นพักนะ
เอาไปแล้วมันเนี่ยเอาอันนี้
แป้งผ่าเข้าท่าแล้วก็ยังมาไม่ฮอดอยู่
แค่นี้มาห่อถึงอะไรชีวิตแลนโทรศัพท์
ยังไม่ฮอดอยู่พูด
เปลี่ยนสีอยู่กลางเนาะเราได้เลยสี
มาอันนี้เด้อมากินข้าวอยู่บ้านนาใต้เด้อนี่เด้อกินข้าวบ่ายนี่เมนข้าวเกอินเด้อนี่
เดี๋ยวอีกก่อนเนาะ
กินข้าวบ่ายเด้อนี่เด้อ
เอากินกินกิน
เราสั่ง
สาม
เดียวบ่
สองสอง
กินข้าวเราแล้วนะ
เดี๋ยวเรามาแล้ว
พอดีเลย
มา
ในเช่าติบข้าว
มา
เอาติบข้าวข้าว
ติบข้าวนะกะเบิ่งแน่เขาว่าลืมบอกแม่ลมเซ่มีต้องนึ่งข้าว
นึ่งมาแล้วได้กูจะกินข้าวฮ้อน
เอา
แกไม่เพิ่นไม่ได้แบ่ง
นึ่งมากะเอิดเอิดบุกิน
เฮ็ด
มาลงมาเข้ามาเข้ามา
เขามาอะไร
เพิ่นยังเฮ็ดกว้างแก่โทยน่ะกู้ยเบิ่งเนี่ยค่ะ
อยู่ไรกดแม่
เอาเลยเนาะ
เออ
เอาไรนี่เอาเลย
พวกกระดองเนี่ยอันนี้นะเบิ่งเนี่ยแทนที่จะเฮ็ดเป็นแถวยาวเพราะว่าป้าตัวฝาเข้า
เขาอีนี่
คนน่ะนั่งได้เสื้อของกินน่ะเต็มซาดเลย
เธอเวทห้าสองเริ่มมึงนี่ชอจู
เจ้าจู้บ่เนี่ยเอา
หรือมานั่งทางนี้
ได้แล้วแก้วน่ะ
ได้เล่มแดง
ได้หมดแล้วนี่
โพดโพเลยเด้อนี่เด้อ
มาเด้อมาเด้ออ่ะยกเอาแม่ข้าวฮ้อนเด้อไปนั่งนั่นเดี๋ยว
ดูมาผู้ห้าได้
ทางนี้ก็ได้นี่ฮะ
เอาฮ้อนจกเอา
เอาว่า
เจ้าอันนี้ก็เป็นสลวนเลยนะพี่น้อง อันกำลังแต่งผ้าขาวเนาะกระทึกนึกน้องนี่เพื่อสิได้กินบ่ธรรมดาเลยนี่เนาะทุกคน
เด้อโอเค
มามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวบ่ายอยู่บ้านนาใต้เด้อนี่เด้ออยู่บ้านนาใต้บ้านนาใต้ มายามบ้านเด้อ มาหาพ่อหาแม่หาน้าสาว ก็เลยพากันกินข้าวบ่ายนี่ กายเที่ยงแล้ว มาเพื่อเฮ็ดลาบซี้นเนาะ มีหยังแน่ อันนี้ลาบเทา อันนี้อยากซอยจุ ซี้นน่ะก็หลายเมนูขนาดเนาะ
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
เด้อ
กินเด้อ กินเด้อ
อันนี้ส้มผักแจ่ว
ได้แล้วแจ่วทางนั้นนะ
ลวนลวน
มา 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 มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง
ซั่วหมอ อันหยังก็ซั่วอันนั้น เอียนสิง ซั่วเอียนสิง โอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นพาข้าวใหญ่สามัคคีระหว่างครอบครัวเด้อทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้สบาสิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สบาแหน่เนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี